ลูกให้หายก่อน ให้น้องพูดอ่ะให้น้องนั้นพูด
แม่คะหนูอยากทราบว่าลูกชายหนูเป็นยังไงคะ ไปบวชพระก็ไปอยู่กับเรื่องของยาเสพติดและทำเรื่อง ผิดกฎหมายแล้วลูกสะใภ้ก็ไปอยู่ทางหลานก็ไปอยู่ทางครอบครัวหาความสุขไม่ได้ตัวหนูเองไม่ว่ากินยาอาหารเสริมหรืออะไรก็แพ้เดี๋ยวก็ร้อนในเดี๋ยวอะไรตลอด
ไม่ต้องกินอาหารเสริมหรอกครอบครัวโยมมีกรรมกับยาเสพติด ภพชาติที่ผ่านมาโยมขายทุกอย่างเลยขายกัญชาอัดแท่งขายผงขาวขายฝิ่นขายอะไรโยม
ค่ะ
พอมาเป็นโยมแล้วโยมรู้สึกว่าสุขภาพโยมไม่ดี
ค่ะ
เงินที่โยมมีอยู่ก็จะไปซื้อพวกของอะไรก็ได้ที่บำรุงให้ร่างกายมันดี
ค่ะค่ะ
เพราะโยมจะรู้สึกว่าโยมป่วยอยู่ตลอด
ใช่ค่ะ
เวียนหัวตลอดเหมือนอาการเมา
ค่ะ
แล้วก็ตั้งโรงฝิ่นนะโยมอ่ะ โยมมีโรงฝิ่นเนาะ แล้วก็หนักกว่าฝิ่นก็คือเฮโรอีนกัญชาอะไรอย่างเงี้ยคนเขาก็จะมานอนอยู่ในโรงฝิ่นสมัยรัชกาลที่ 4อ่ะ สมัยรัชกาลที่ 4ขึ้นรัชกาลที่ 5เนี่ยโยมเป็นเจ้าของโรงฝิ่นเลย สิ่งเสพติดอะไรเนี่ยมันอยู่ที่ครอบครัวโยมทั้งหมดเลย
แล้วลูกชายจะได้กลับมาอยู่ใน
ลูกโยมนะจะไม่มีการเลิกจากยาเสพติดได้เลย
แก้ไม่ได้เลยเหรอ
แก้ไม่ได้เลยโยมอย่าร้อง โยมฟังแม่ชีนะ นี่แม่ชีไม่ได้เดานะ แม่ชีไม่ได้เดานะแม่ชีดูจากสมาธิ
ค่ะ
สิ่งที่โยมทุกข์ใจอยู่เนี่ยคนที่เขามาซื้อฝิ่นซื้อยาอะไรของโยมเนี่ยแล้วเขานอนโยมมีที่นอนให้เขาด้วยนะ พอดูดฝิ่นแล้วนอนแล้วก็มีถั่วเขียวต้มน้ำตาลไทยแดงให้คนดูดฝิ่นกินอย่างเงี้ยมีข้าวต้มกับถั่วทอด ให้คนดูดฝิ่นกินแล้วก็ พอเขาเมาจัด เราเรียกเงินจากเขาเท่าไหร่ก็ได้ ฝิ่นก้อนหนึ่งเนี่ย สมมุติว่า200พอเขาเมามากเนี่ยเราเรียกกี่ร้อยเขาก็ไม่รู้ พอมาในปัจจุบันโยมมีเงินเท่าไหร่โยมจะซื้อแต่ยา โยมรู้สึกไหมโยมจะต้องซื้อยาจะต้องซื้อยา
ใช่ค่ะ
คนดูดฝิ่นเมาอ่ะโยม
แล้วลูกหลานบริวารหลานสาวลูกสะใภ้อะไรก็จะได้กลับมาอยู่ใน ก็ไม่ได้กลับอะคะคนทิศคนทางอะคะ
ไม่ได้กลับครอบครัวแตกแยกแต่เรื่องของโยมให้ทำเป็นทานนะ
ค่ะ
ให้ทำเป็นทานชนะการให้ทั้งปวงที่พูดเรื่องโยมเพราะว่าอดีตมันส่งผลมาเป็นปัจจุบันทุกคนบ้านแตกสลายขาด จากกรรมที่ขายสิ่งเสพติด โยมเคยเห็นฝิ่นไหม
เคยเห็นค่ะ
ใครดูด
หนูไปอยู่กับลูกพี่ลูกน้องของพ่อที่กรมสรรพสามิตค่ะ แล้วก็เขาก็ทำอยู่ในโรงฝิ่นอะค่ะ ของ
โยมก็อยู่ด้วย
ก็หนูอาศัยบ้านพักเขาอยู่ เรื่องฝิ่น
โยมเห็นฝิ่นแล้วโยมรู้สึกไงอยากขายเหมือนเดิมไหม
ไม่อยากขายไม่ชอบค่ะ
แต่ไปเห็น
ค่ะเห็น
โยมวนเวียนอยู่กับยาเสพติดนี่แหละ ถ้าโยมคิดว่าจะให้จิตดวงเดิมที่มีกรรมผูก เกี่ยวเนื่องกับการเลี้ยงชีพในอดีตอะเรื่องยาเสพติดเนี่ย โยมต้องปฏิบัติแบบอุกฤษ นั่งกรรมฐานอย่างอุกฤษอะอย่างน้อย3 เดือน
นั่งที่บ้านใช่ไหมคะ
ไม่ใช่นั่งที่วัด
หนูทำมานะคะแม่ก็มาได้เฉพาะ
ก็นี่ ไงที่พูดให้โยมฟังว่าถ้าเกิดจะแก้ไขอะมันต้องอุกฤษ3
ค่ะ
เดือน
ลูกจะได้กลับมาแม่เป็นห่วงจังเลยก็ไปอยู่ถึงปัตตานีหนู
ไม่ต้องห่วงหรอกเดี๋ยวก็กลับ
กลับแล้วก็ยังไม่เลิกยาใช่ไหมคะหรือหนูจะ
คนนี้จะไม่เลิกยาเลย
ปฏิบัติถ้าว่าง
โยมทำใจไว้เถอะ คนนี้เลิกไม่ได้เพราะว่าโยมขายมาทั้งชีวิตในอดีต
แต่หนูถ้าว่างหนูก็มาถือศีลที่นี่แล้วก็
นี่แม่พูดนะ
ค่ะ
คนที่ตั้งโรงฝิ่นไม่ได้ตั้งแค่ปีเดียวตั้งกันตลอดชีวิตโยม ตั้งกันตลอดชีวิตเลย ชีวิตโยมของโยมเนี่ยอยู่กับคนที่มาซื้อฝิ่นซื้อยาเฮโรอีนอะไรจากโยมหมดเลย แล้วพอโยมมาเกิดใหม่คนรอบตัวโยมติดยาหมดเลย ลูกสาวลูกสะใภ้ลูกชายทุกคนมึนเมาอยู่กับยาหมดเลยไม่ติดยาก็ติดเหล้า
ค่ะติดทั้งเหล้าทั้งยาทุกอย่างเลยของผิดกฎหมายทั้งหมดเลย
ใช่ ใช่นี่คือสิ่งที่โยมทำไว้ในอดีตแล้วคนเหล่านี้กลับมาเป็นลูกหลานวงวานของโยม โยมมาปฏิบัติดีฝ่าโยมนั่งกรรมฐานแล้วมัน
ค่ะ ถ้าว่างแล้วก็จะมาค่ะ
ใช่พอโยมนั่งกรรมฐานแล้วอาการเวียนหัวอาการอาเจียนอาการอยากวิ่งมันจะอยู่ที่โยมหมดเลย
ค่ะ
นะคะ ขอให้
เดือนหนึ่งมาสักครั้งอะไรอย่างนั้นได้ไหมคะแม่เพราะว่าว่างได้ประมาณนั้น
แล้วแต่โยม
แต่3 เดือนแล้วหลุดเลยนะคะ
ค่ะ
ลูกหลุดเลยด้วยนะคะ
ค่ะ
ขอบพระคุณค่ะ
คนนั้นถามไหมคนนี้ถามไหม
ค่ะ พอดีว่าเป็นข้าราชการนะคะคุณแม่แล้วก็ชอบมีปัญหากับเจ้านายอะค่ะคือทำดีเท่าไหร่เจ้านายก็ชอบ แกล้งโดนแกล้ง
แม่พูดได้ไหมแม่พูด
พูดเลยค่ะ
สมมติแม่เป็นหนูเนี่ย แล้วไปรู้เรื่องอะไรของเจ้านายไว้ รู้เรื่องเยอะเลยเจ้านายมีอะไรกับคนนี้เจ้านายมีอะไรกับคนนี้เจ้านายได้หมดทุกคนเลยอะ แม่เป็นหนูนะ แม่ก็เอามาไต่ตองว่า จะพูดดีหรือไม่พูดดีหนูพูดมะ
พูดบ้างค่ะ หนูไม่ได้รู้ว่าเขามีอะไรกับใครแต่ว่ารู้เรื่องที่บ้านเขาอะค่ะ
หนูจะรู้ทุกเรื่องอะที่เป็นเรื่องของเจ้านาย
ค่ะ
ถามว่าทำไมหนูถึงรู้ทุกเรื่อง
คนคนเนี้ย
ในอดีตเนี่ยหนูทำผิดอะไรไว้มีคนแบล็กเมย์หนูตลอด
อืม
มีคนแบล็กเมย์หนูตลอดเลยเช่นหนูไปกับคนอื่นที่ไม่ใช่สามีสมมุติว่า
ค่ะ
แล้วก็มีคนเห็น แล้วก็ไปบอกกับสามีหนูว่าเห็นหนูเดินไปกับผู้ชายคนอื่น
ค่ะ
สามีไม่เชื่อ เชื่อเรา
อ๋อค่ะ
เชื่อเรา อ้าวพอ หายไปกันเลิกลางเรียกว่าเรื่องราวหายไปประมาณอาทิตย์หนึ่งมีคนเห็นเราอีกแล้ว
ค่ะ
เขาบอกสามีอีกแล้วว่าเนี่ยเห็นไปกับผู้ชายอีกแล้วนะ นี้สามีก็ถามว่าคนเดิมหรือเปล่า บอกไม่ใช่คนเดิมสามีบอกไม่เชื่อ
ค่ะ
สามีบอกไม่เชื่อแล้วสามีมาพูดให้เราฟัง ในขณะที่นอนด้วยกันว่าวันนี้เนี่ย สมมุติว่าคนที่มาบอกสามีอาทิตย์แรกเนี่ยชื่อสมจิต
ค่ะ
วันนี้ อาทิตย์ที่แล้วสมจิตมาบอกว่า น้องอ่ะเดินไปกับผู้ชายคนอื่นแต่พี่เชื่อใจน้องนะ
อืม
พี่คิดว่าน้องคงไม่นอกใจพี่
ค่ะ
แล้วก็ อีกไม่นานต่อมาอีกอาทิตย์หนึ่งอ่ะคนชื่อสมนึกมาบอกอีกแล้วว่าน้องอ่ะไปกับผู้ชายคนอื่นอีก แต่พี่ก็เชื่อนะว่าน้องไม่นอกใจพี่แน่นอน
ค่ะ
พอรู้ว่าใครเป็นคนพูดโยมสั่งเก็บเลย ตัดลิ้น
อ๋อ อืม
ตัดลิ้น ตายแล้วเกิดเลยโยมตัดลิ้นไม่ให้พูดอีกเลยสมนึกกับสมจิตไม่มีโอกาสพูดอีกเลย ถามว่าแล้วสมนึกกับสมจิตทำไมไม่ร้องเรียน
พูดไม่ได้
โยมเป็นคนใหญ่เขาร้องเรียนโยมไม่ได้
อ๋อ
เกิดมาชาตินี้เวลาจะพูดสื่อสารกับใคร ต้องใช้มือ
อืม
เป็นส่วนประกอบในการพูด ใช่ไหมคะ
ค่ะ
ใช่ไหมคะ
ค่ะ
โยมใช้มือกับใครบ้าง กับพ่อแม่
อืม
กับพ่อแม่โยมใช้มือพูดไหม
ก็ไม่ค่อยอะค่ะแต่พู
ไม่ค่อยแล้วใช้กับใคร
ดไปก็มือจะขยับตลอด ค่ะ
คนนี้มีกรรมเรื่องการฟังโยม
อ๋อ
โยมจะฟังอะไรไม่ค่อยรู้เรื่องหรอกมันเหมือนหูดับ
อืม
เพราะว่า โยมไปปิดปากคนที่รู้เรื่องของโยม สมนึกกับสมจิต
ค่ะ ค่ะ
พ่อแม่โยมพูดได้ไหม
ได้ค่ะ
พูดได้ทุกคำ
พูดได้ปกติค่ะ
โยมรู้สึกว่าโยมพูดอะไรแล้วเขาไม่รู้เรื่องไหม
ไม่นะคะ
ไม่เหรอคะ
ค่ะ
ไม่ใช่ว่า พ่อแม่โยมมีกรรมเรื่องเสียงโยมนะ
อืม
เขาบอกเวลาเราพูดเยอะๆเขาบอกไหมว่าหยุดพูดทันทีเถอะ
เขาจะบอกให้พูดช้าๆค่ะ
เขาบอกให้พูดช้าๆ
หนูเป็นคนพูดเร็ว ควรจะทำยังไงอะคะควรจะแก้ยังไงอะคะ
สวดมนต์ค่ะ สวดมนต์โคนลิ้นมีปัญหาต่อมทอนซิลมีปัญหาของโยมนะ
ค่ะ
เพราะว่าจ้างนักเลงไปลากลิ้นสมจิตกับสมนึก
ต้อง หนูต้องสวดบทไหนอะคะ
ทำมาจาก
ค่ะแล้วอย่างเรื่องความรักอะคะ
ความรักเดี๋ยวก็มา มีมาเรื่อยๆ
ค่ะ ค่ะขอบคุณนะคะ
เหนื่อยเนอะเยอะเนอะ
หมายถึงความรักเหรอคะ
ใช่เยอะ
แต่ว่ามันไม่ถูกใจสักทีอะค่ะ
อดีตสามารถลากลิ้นคนอื่นได้ชาตินี้จะถูกใจใครล่ะลูก
เราจะมีใช่ไหมคะ
นี่แม่ที่จะพูดสมจิตก็พูดจริงสมนึกก็พูดจริง ถูกตัดลิ้นไปสองคนทุกคนใน แถบที่เราอยู่เนี่ยรู้ว่าไม่พูดเรื่องเราแน่เพราะกลัวโดนลากลิ้น
อืม
หนูไม่ได้นอกใจคนเดียวหนูนอกใจเพราะว่าสามีให้ความสุขหนูไม่ได้
อ๋อ
ถ้าหนูมาเกิดชาตินี้แล้วในภพนี้แล้วเนี่ยถามว่า แม่พูดได้ไหม
ได้ค่ะ
ทุกคนที่เข้ามาอยู่ในชีวิตหนูไม่สามารถให้ความสุขหนูได้เลย
ความสุขเรื่องอะไรอะคะ
ทุกเรื่อง
เหรอคะ อนาคตก็ด้วยอะคะ
อนาคตเป็นสิ่งที่หนูต้องเลือกนะแม่พูดได้แต่อดีต
ค่ะอ๋อ เราคือสวดมนต์แล้วทุกอย่างจะดีขึ้นใช่ไหมคะ
ทุกอย่างจะดีขึ้น